มันทำย่อลูก
กี้มันกลับบ้านหรือยังอีกี้
ไปเรียนพิเศษป่ะวันนี้วันอะไร วันศุกร์
พฤหัส
จันทร์พุธ อ่ะ มันเรียนจันทร์พุธศุกร์เหรอ
อเมริกาเดินช้าเขาดิ
อุ้ย นั่นละแตงโมหนึ่งรถแก
เอาเลยนี่ <laughs> เอาเลยนี่
ขับหนีอะ จะเอาไงล่ะ
เอ็งไม่ได้เอาถุงมาช้อปปิ้งมาในป่า
ถุงอยู่รถไหน
จอดได้ไหมเนี่ย เข้าได้ไหมเนี่ย
หน่อยโพด มันเหยียบเส้นเลย ไม่เขาจอดของขวางยังไงไม่รู้นะ
อันนี้มันเข้าไปแล้ว
อันตู้มันจะถอย อันนั้นจะเข้า
ตู้มันถอยไม่ได้อะไรนะ เก่งมึงกับเขานี่วะ มึงจะไปรอเขาจนปานนั้นเว้ย
ทางดำนี่นะ
เออ
<laughs>
You can't park there, I don't think.
Why?
ได้ อันนี้มันยังดี จอดรถนี่เป็นระเบียบกันเลย มันจอดยากซะละ